สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นำเสนอเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วครับผม วันนี้เป็นเสนอเมนูเป็ดต้ม ต้มแซ่บเอ็นแก้วครับผม เอ็นแก้ววัวนะครับเนาะ เต็มๆถาด ต้มมาฮ้อนๆพี่น้อง พร้อมแจ่วขมๆแล้วก็ข้าวเหนียวมาฮ้อนๆด้วยกัน มาพี่น้อง บ่เว้าหลายห่างผม แซ่บๆนำกัน คำแรกแหกหมานครับ ซดน้ำมันก่อนครับผม โอ้ ต้มขมแซ่บๆ รสชาติเข้มข้นมากพี่น้อง รสชาติเข้มข้นมาก ผมบีบมะนาวก่อนนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวจักนิดนึง เพื่อความอร่อย มาครับ แซ่บๆนำกัน เอ็นแก้วกรุบๆอย่างดีพี่น้อง พี่น้อง ตัวนี้ไม่ได้หั่นมาเลยครับ มาเป็นเส้นแบบนี้เลย สดฮ้อนรองคออย่างดีครับ เนื้อมะระขมๆ ใส่กับแจ่วขมๆ พี่น้อง นี่มีความหอมครับผม ขมๆ หอมๆ แจ่วก้อยงัวสุดยอดเลยครับ กรึบๆ ละลายในปากพร้อมพี่น้อง ตัวหนึ่งมันจะมีไม่เยอะนะครับ ตัวหนึ่งสิมีบางกิโลหนึ่งพี่น้อง ที่อยู่ช่วงขาครับ โอ้ เข้มข้นมากพี่น้อง แซ่บ อร่อยมากๆ ครับผม ไม่มีมันไม่มีไขครับผม เอ็นแก้วล้วนๆ มาพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บได้มีคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่มากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะผม ขอบคุณที่เกียรติเข้ามาติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อคลิปหน้าครับผม